มาแล้วสำหรับความคืบหน้าระบบการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในระยะที่ 2 พร้อมเปิดรับลงทะเบียนสำหรับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมอีก 5 ล้านคน ในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 ธันวาคม 63 ก่อนจะไปรับชมรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ในวันพรุ่งนี้ วันพุธที่ 16 ธันวาคม 2563 โดยคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเท่านั้น จึงสามารถลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ได้ มีบัตรประจำตัวประชาชน และไม่ใช่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จนกว่าจะครบวงเงิน 5 ล้านสิทธิ์
โดยผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากการไม่ใช้สิทธิ์ในโครงการในระยะแรก ก็สามารถลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งในระยะที่ 2 ได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งกลุ่มเดิม สามารถกดปุ่มยืนยันสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในระยะที่ 2 หรือว่าเฟส 2 นั่นเอง ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปเหมือนกัน
การลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ 1. ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ให้กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์ 2. รอรับ SMS แจ้งผลการลงทะเบียน 3. ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังและยืนยันตัวตน และเมื่อดำเนินการครบก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงิน ซึ่งผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องเริ่มใช้จ่ายภายใน 14 วัน นับตั้งแต่วันถัดจากวันที่ตนได้รับ SMS แจ้งรับสิทธิ์ หรือวันที่เปิดให้เริ่มใช้จ่ายตามโครงการมิเช่นนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ และไม่สามารถลงทะเบียนได้อีก ซึ่งปุ่มกดยืนยันการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะปรากฏเตือนบนหน้าแอปพลิเคชันทุกครั้งจนกว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมจะกดยืนยันรับสิทธิ์ และปุ่มดังกล่าวจะไม่มีวันหมดอายุ ทั้งนี้ขอย้ำว่าผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในระยะ แรกและระยะที่ 2 จะไม่สามารถใช้สิทธิ์มาตรการช็อปดีมีคืนได้ ซึ่งเป็นไปตามหลักการที่จำแนกกลุ่มเป้าหมายของโครงการและมาตรการต่างๆ ไว้อย่างชัดเจนไม่ซ้ำซ้อนกัน สำหรับผู้ประกอบการร้านค้ายังคงสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ